ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่ทำให้ Art มันพอปค่ะ เราอยู่ในรายการโสตประสาทแดก
รับใช้ท่านผู้ชมช่วงแรก7 8 เพลงด้วยกันประเดี๋ยวท่านจะได้รับฟังผลงานเพลงใหม่อีกมากมายเยอะแยะครับ
วันนี้นะครับเราไม่ได้มารีวิวหูฟัง แต่ว่ามารีวิวสิ่งที่ทำให้หูฟังมันดี <laughs> นั่นก็คือตึมตึมมือถือตึมตึม Sony Xperia 10 Mark V ตัวนี้เพิ่งมาใหม่ๆ เป็นรุ่นรองนะครับ แต่ว่าคุณภาพไม่รองนะ เดี๋ยวเราจะมา Unbox กันนะครับ แล้วก็เอามา test กับหูฟังว่ามันทำให้คุณภาพหูฟังดีแค่ไหนนะครับ เริ่มต้นเลยจากการ Unbox นี่นะครับ สดๆ นี่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เปิดซิงนะเนี่ย เปิดซิง กรี๊ด เป็นรอย แกะก่อนได้เปรียบ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตกระดาษนะครับแรมแมมแมม ครับ นี่ เป็นกล่องที่ Sony นิยมใช้นะครับ มันเป็นกล่องประเภทพวก eco ทั้งหลายนะครับ ย่อยสลายได้ ในอีกทางหนึ่งก็คือประหยัด ปื้มเปิดออกมาแล้วโอ้โห สีลาเวนเดอร์ข้างในเป็นอะไร ซิม วิธีใส่ซิม มาแกะกันเลย โอ้ ใหม่เอี่ยมเหลี่ยมมากๆลองเปิดสิ มีแบตหรือเปล่าเนี่ย เปิดไงวะ <laughs> เฮ้ย แอบมาแล้วโซนั่นไม่ใช่ Sony สเปคนะครับ ที่ไหนก็บอกครับ ดูได้เลย <laughs> ไม่ต้องมาดูทางนี้ ทางนี้เราจะรีวิวกันแบบเน้นการใช้งาน audio ซึ่งไม่มีใครรีวิว audio เลยให้ตายส่วนใหญ่นะก็จะรีวิวความละเอียดของจอ ถ่ายรูปเล่นเกมอะไรเงี้ย อันนี้ไม่นะครับ เราเน้น ฟังเพลงนะครับ อ้าว you ready to go Yeah นี่นะครับ หน้าตานะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดไหม เราไม่รู้หรอกลื่นมากลื่นน้อยเอาจริง ก็ใช้ได้ไม่มันเป็นไรเลยYouTube นะครับเดี๋ยววุ้นชี้มาสิดูดิ ไลก้าไลก้า ขึ้นมาโฆษณาเลย แนวนอนแนวนอน แนวนอน นี่ถ่าย 4K ด้วยนะ <laughs> แต่มันมืดไง อ่ะก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาใส่ซิม ก่อนนะครับ กดไม่ใช่ <laughs> ช่องอื่น นี่โอ้โห ใส่ง่าย ใส่ง่าย เป็น ไฮบริดนะครับ ใส่ micro SD ได้ด้วย คือด้านหนึ่งเป็นใส่ซิมนะครับ ด้านหนึ่งใส่ SD card micro SD card อ้าวใส่ซิมเข้าไปแล้วจ้า เพราะว่ามันหนืดไปหน่อยนะนี่แบบ หรือว่ากูเล่นแต่แบบแรงๆวะนี่คมคมอ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาดูฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเรื่อง Audio ที่จะเป็นต้องรู้ว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างเลื่อนไปเลยเลื่อน นี่ Sound and Vibration นะครับ เช็คซิ เช็คซิ Media นี่คือเป็นตัว Player นะครับ Audio Setting เข้าไป นี่ ตัวนี้สามารถเล่น 360 Reality Audio นะครับทำกดเปิดระบบนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะใช้กับหูฟัง Sony หรือตัวที่ Support ตัวนี้เป็นตัวใหม่ Upmix นะครับ แล้วก็ DC Ultimate อันนี้เป็นเทคโนโลยีของ Sony โดยเฉพาะ เปิดชาบต้องใช้หูฟังของ Sony ตัว DC เนี่ยมันคือตัวที่ช่วยให้ไฟล์เสียงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากอาจจะสมมติ MP3 เนี่ยมันก็จะช่วยเกลี่ยให้ไฟล์เสียงนั้นอ่ะดีขึ้น เทคโนโลยีของ Sony โดยเฉพาะนี่มันขายของแล้วก็เปิดไว้ชง นะถ้าเกิดคุณใช้หูฟัง Sony เนี่ยก็ต้องเปิดตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้ไม่ได้รองรับ Dolby Atmos แต่ใช้ 360 แทนมันเป็น 2 ยี่ห้อ ทีนี้เราจะมาทดลองหูไม่ใช่หู เราจะมาทดลองการฟังเสียงโดยตรงนะครับจากลำโพงเลยนะครับ โดยที่เราจะใช้โปรแกรม Tidal เปิด Tidal มันขึ้นมานะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะมา test ด้วยปึ้มเพลงที่เป็น Sound Test ของเรานะครับ ปึ๊บ ทีนี้เราเทียบกับตัวที่เราใช้อยู่นะ ตัวที่เราใช้ก็คือ Samsung S23 Plus นะครับ เราจะมาทดลองเปิด ด้วยลำโพง เราจะมาเปิดลำโพงนะครับจาก Sony Xperia 10 Mark 5 นะครับว่า จะเป็นยังไง พูดไทยบ้างฝรั่งบ้างคืออะไรวะ เราจะเปิด นี่นะดูนะ สมมตินี่100ใช่ปะนี่100นี่100ลงมาสัก2จึ๊ก จึ๊ก นะนี่นะเอาปึ๊บ เปิด ทีนี้เรามาเปิดเทียบกับ Samsung ดูนะ ความ หนาเต็มลงมา2จึ๊ก จึ๊กจึ๊กนะ เราจะเห็นได้ว่า ตัว Xperia ค่อนข้างขุ่น ค่อนข้างขุ่นแล้วก็เบา แต่จริงๆแล้วอ่ะความเบายังไม่เท่าไหร่ ตัว Samsung เนี่ยมันจะใช้วิธีตัว Sparkling ย่านเสียงสูงมันกระจายไง พอมัน Sparkling แหลมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะ กระจายตัวฟืบแหวกอากาศมาได้ชัดเจนกว่า ตัว Samsung ก็เลยได้ยินชัด แต่ว่าตัว Xperia มันค่อนข้างขุ่นกำลังก็ต่ำด้วย เอาล่ะ ทีนี้นะครับ จากการฟังหูฟังไม่ใช่ จากการฟังลำโพงแล้วเนี่ย ทีนี้เราจะมา ทดสอบโดยการฟังด้วยหูฟังนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเราก็เทสด้วยหูฟังที่มีอยู่ตัวเดียวในชีวิตนั่นก็คือ Technics AC60 Mark II นะครับ เอาล่ะ นี่นะครับ เราก็เข้ามาใน ตรงนี้นะครับ เข้ามาใน Device Connection นะครับปังเจอแล้วเทคนิค เดิม นี่โอ้โห ขึ้นมาจริงจังเซฟ นี่นะครับ เข้ามากดปั๊บ นี่ก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ นี่ left right แล้วก็ case นี่ ก็ Find device ได้ ไม่ได้รีวิวหูฟัง ลืม นี่ ตัวนี้เล่นได้นะครับ HD Audio ก็คือถอด LDAC ได้แน่นอนอยู่แล้ว LDAC มันเป็นของ Sony นะครับ เพราะฉะนั้นเล่น LDAC ต้องเล่นได้ ถ้าเล่นไม่ได้นี่เฮี้ยเลย นะ LDAC คือเทคโนโลยีที่เป็น High Resolution Audio นะครับ เอาล่ะ ทีนี้เซตเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมา test กันว่า เสียงน่ะดีแค่ไหน ทีนี้เรามาเปลี่ยนมาใช้ Samsung นะครับ เทียบกัน บางคนบอก เฮ้ย อะไรวะ เกี่ยวด้วยเหรอ เกี่ยวครับ เกี่ยว ไม่เกี่ยวก็หลุดนะ <laughs> โอ้ยมุกโบราณอ่ะ ว่าสองบาทก็เล่น เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นได้ รีวิวที่หนึ่ง <laughs> ไม่ต้องหนึ่ง รีวิวกันเลยนะครับ จริงเพลงนี้เนี่ยก็จะได้ยินชัดเจน หูฟังไม่ใช่หูฟัง <laughs> ไม่หูฟัง งงรีวิวมือถือนะครับ เจ้าตัว Xperia 10 Mark 5 นะครับ สิ่งที่แตกต่าง จริงๆมันก็คนละ division นะ ที่จะมาเทียบแต่ว่าก็ต้องเทียบให้เห็นอะ feeling มันเป็นยังไงนะครับ เจ้าตัว Xperia 10 Mark 5 เนี่ย เมื่อเทียบกับ Samsung เนี่ยนะ คือกำลังขับมันก็ต่ำกว่าแหละ ต้องต่อให้เยอะประมาณหนึ่ง แต่ character หลักของมันเนี่ย มันจะไปเน้นกลาง เสียงกลางเนี่ยฟาดมากแม่ <laughs> นะครับ เมื่อเทียบกับ Samsung เนี่ย Samsung จะไปเน้นย่านกลายแหลมเป๊กปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กอะไรเงี้ย ในขณะที่เจ้า Xperia เนี่ย ตัวย่านแหลมเนี่ยบางจะบางนะ จะไปเน้นย่านกลางที่โป๊ะ โป๊ะฟาดเข้าไป แต่ว่าก็คือทำให้มัน stage ที่ไม่ได้กว้าง นี่คือ character ของมือถือ ตัวนี้ในการที่ฟังหูฟังนะ เพราะฉะนั้นหูฟังที่จะเหมาะกับเจ้ามือถือตัวนี้เนี่ย ก็ไม่ต้องไปเน้นกลางมาก เพราะ มันใส่กลางให้คุณเยอะอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเยอะล้นเกินไป อาจจะต้องใช้หูฟังที่เน้นด้านเสียงสูง เป็นหลักนะ ก็จะพอดีกัน นอกจากนี้แล้วนะครับ เจ้าตัวนี้จริงหาได้น้อยแล้วนะ มือถือสมัยนี้ที่จะมีพอร์ต 3.5 มิลนะครับสำหรับการเสียบแบบมีสายเนาะ นี่เราก็เลยทดลองนะครับ ใช้หูฟัง Behringer นะครับ BH 470 ครับ ก็เสียงกลางๆ ไม่ได้แบบดีเดย์อะไรนะครับเนี่ยเสียบได้สบายมาก สำหรับใครที่แบบอยากจริงจังกว่านี้นะ เสียบ DAC เสียบอะไรแบบ เอาเต็มที่เลยเนี่ยก็สบาย เดี๋ยว ลองฟังดูนะครับว่า จะต่างจากเดิมแค่ไหนนะครับ
Into your eye.
ก็สรุปนะครับ character เสียงก็เหมือน กับ Bluetooth เลยก็คือเสียง โทนย่านสูงอ่ะมันจะบางแล้วก็ เขาก็จะฟาดด้วย <laughs> ย่านกลางนะที่แบบว่าแข็งแรงป้าบป้าบเขาให้ แต่ว่าก็ถือว่าดีที่มี choice ให้เลือกนะครับเป็นพอร์ต 3.5 กรึม ทีนี้เราจะมาทดสอบการ คุย ฮัลโหลนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอไปข้างนอกก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราทดสอบ ตัว มือถือนะครับ Sony ว่าเสียงเป็นยังไง บ้างครับ ได้ยินชัดเจนหรือเปล่า ตอนนี้ฝนตกนะครับ เราก็จะได้ยินฝนตกปีปะปีปะหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ นี่ เดินครับเดิน เราจะไปดูว่าเวลา อยู่ในพื้นที่ที่มี noise จะเป็นไงบ้างนะครับ อ๋อมีเรือผ่านมาพอดีไม่ใช่ น้ำมันท่วม โอ้โห เป็นไงครับ ฝั่งโน้นเป็นยังไงบ้างได้ยินไหม เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเทสเสียงการคุยนะครับ ซึ่ง เรา ต้องบอกว่าเป็นมือถือที่ จับ สบายมือเบา แล้วก็ด้วยลักษณะของ เนี่ยมันสลิมนะมันก็จะค่อนข้างที่จะถือง่าย ไม่ค่อยซีเรียสเราแบบเป็นคนที่ใช้มือถือแบบ อะไรก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะคือขอให้ฟังเพลงได้ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับคนที่เน้นการฟังเพลงเนี่ย character เสียงของมือถือตัวนี้จะออกลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจที่ตอนแรกเนี่ยเวลาเราฟังลำโพงเนี่ยมันจะค่อนข้าง ไม่ค่อยทะลุเสียงออกมา นะมันจะตื้อ เพราะว่ามันเน้นเสียงกลางไง นี่รับรองว่าไม่มีใครรีวิวแบบนี้ให้คุณดูแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เน้นการฟังเพลงนะครับก็ ครบถ้วนกระบวนความนะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้สเปคแบบหน้าจอเป็นไงความเร็ว refresh rate อะไรยังไง อะไรพวกนี้ก็ติดตามจากช่องอื่นได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดจอยเป็น Membership ให้ด้วยนะ เนี่ยไม่มีตังค์แล้ว <laughs> นะครับขอบคุณมากเลยครับ พบกันใหม่ในอะไรไม่รู้ข้างหน้า